สวัสดีทุกคนพบกับ Auan Today นะ วันนี้ก็มาถึงวันสุดท้ายของกิจกรรม Journal Together เนอะซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจะเขียนบันทึกร่วมกันกับทุกคนผ่าน หน้าจอสี่เหลี่ยมอันนี้เนาะก็สำหรับใครนะที่ติดตามเรามาตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วเนี่ยก็สามารถ เขียนกับเราต่อได้เลยนะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะมาปิดกิจกรรมกัน ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยก็อาจจะงงว่า เอ้ย กิจกรรม Journal Together คืออะไร อยากจะเข้าร่วมด้วยได้ไหม อยากจะเล่นด้วยได้ไหม รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเข้าไปดูคลิปแนะนำก่อนได้เนอะ โดยเราจะขอแปะลิงก์คลิปแนะนำเนี่ยไว้ด้านบนเนอะ ก็สามารถเข้าไป ดูกันได้นะถึงรายละเอียดต่างๆของกิจกรรมเนาะ ก็งั้นเราก็ไปทำการเขียนjournal กันต่อสำหรับหัวข้อสุดท้ายนี้เนาะ งั้นเราไปเลือกหัวข้อกันก่อน ไปกัน let's go ก็กลับมาสู่โปรแกรม Pickle Wheel เนอะที่เราได้ทำการสุ่มหัวข้อมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็เป็นวันที่7เนอะเป็นวันสุดท้าย ก็ทุกคนจะเห็นว่าจาก 12 หัวข้อที่เรามีในวันแรก เราเขียนไปทั้งหมด 6 วันแล้ว มันก็จะเหลือแค่ 6 หัวข้อเท่านั้นที่เรายังไม่ได้ เลือกเนาะ งั้นก็เรามาเลือกกันว่า 6 หัวข้อที่เหลือนี้เราจะได้เขียนหัวข้อไหนเป็นหัวข้อสุดท้าย ในกิจกรรมในครั้งนี้เนาะงั้นกด shuffle ก่อน เลือกสุ่ม โอเค งั้นเราจะขอกด spin แล้วนะ กดละ ก็สรุปว่าหัวข้อสุดท้ายที่เราจะได้เขียนกันก็คือหัวข้อที่4เนาะ งั้นเราไปดูกันเลยว่าหัวข้อที่4มันคืออะไรเนาะ โอเค งั้น ไปกัน ก็ในหัวข้อสุดท้ายที่เราจับได้ในวันนี้จากโปรแกรม Pickle Wheel เนาะก็ได้เป็นหัวข้อที่4 หัวข้อที่4เนี่ยมีอยู่ว่า ถ้าว่างได้แค่1วันในวันนั้นอยากทำอะไรที่สุด ก็ อยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาเขียนว่าถ้าสมมุติว่าแต่ละคนเนี่ยมีเวลาว่างเนี่ยได้1วันเต็มๆเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเอาเวลานั้นไปทำอะไรเนาะ ก็ทุกคนเนี่ยก็จะเห็นไอ้หน้าสมุดที่เราแปะไว้เนาะก็ดูข้อที่4ได้เลยมันก็จะเขียนตามนั้นตามที่เราพูดมาก็จะเป็นหัวข้อที่ว่าถ้าว่างได้แค่1วันในวันนั้นอยากทำอะไรที่สุดเนาะงั้นเราก็ไปเขียนjournal เกี่ยวกับหัวข้อนี้กันได้เลย เอาล่ะทุกคนก็เราก็จะมาเขียนบันทึก เกี่ยวกับหัวข้อที่4ที่เราจับได้กันเนาะก็ถ้าใครนะที่ยังคิดหัวข้อ ไม่ใช่สิยังคิดคอนเทนต์ที่จะเขียนเกี่ยวกับหัวข้อนี้ไม่ออกก็สามารถนั่งคิดได้เรื่อยๆจนกว่าจะคิดออกเนาะแล้วก็ค่อยอาจจะค่อยแบบกรอคลิปกลับมาก่อนที่เราจะทำการกดไอตัว จับเวลานี้เนาะส่วนถ้าใครที่คิดออกแล้วเนี่ยก็สามารถนั่งเขียนกับเรา ไปได้เลยเนาะก็จับเวลาทั้งหมด6นาทีตามที่เราได้ตกลงกันเอาไว้ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วก็ รู้สึกดีใจมากๆเลยแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ ดูมาจนถึงคลิปนี้เนาะก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยงั้นก็เราก็ขอเริ่ม จับเวลาเลยเนาะกับการเขียนหัวข้อที่4นี้โอเคงั้นเริ่มเลย โอเคทุกคนก็ จบการ เขียน journal ด้วยกันทั้งหมด 6 นาทีแล้วเนาะ ใครที่ยังเขียนไม่เสร็จเนี่ยก็สามารถเขียนให้ เสร็จหรือว่าเขียนจนกว่าจะ พอใจกับจำนวนหน้าและปริมาณที่ต้องการเนาะส่วนถ้าใครที่เขียนเกี่ยวกับหัวข้อนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถ ปิดสมุดบันทึกแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลยเนาะ ก็ สุดท้ายนี้ก็เดินทางมาสู่กิจกรรมJournal Together ที่เป็นช่วงสุดท้ายแล้วเนาะก็อยากจะขอขอบคุณอีกครั้งเนาะสำหรับคนที่มาเข้าร่วมกับเรานะตั้งแต่คลิปแรกยันจนถึงคลิปนี้เนาะก็เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็หวังว่า คนที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยจะสนุกไปกับกิจกรรมที่เรา ทำขึ้นมาประมาณ 7 วันอันนี้เนาะส่วนคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นการ เอา บันทึกที่เราเขียนด้วยกันกับทุกคนเนี่ยทั้งหมด 7 วันหรือ 1 อาทิตย์นี้เนี่ยมาอ่านให้ทุกคนฟังกันเนาะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะรอติดตามคลิปหน้าเนาะว่าเราเนี่ยเขียนอะไรลงไปบ้างใน 7 วันที่ผ่านมานี้เนาะ ก็ถ้าใครที่มีคำถามหรือว่า ต้องการจะ เพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์ลงไป ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยเนาะก็ไว้เจอกันกับคลิปหน้าเนาะกับคลิปที่เราจะอ่าน journal ให้ ทุกคนฟังเนอะเป็น เรียกว่าเป็นต้นฉบับเลยก็ได้เพราะว่าเราก็เขียนทุกคนเราก็อยากจะขอแก้ไอ้ที่เราพูดนิดนึงก็คือที่เราพูดว่าต้นฉบับในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเราก็เขียน journal กับทุกคนแบบนี้ใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราคือเรา ก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้พูดว่าไอ้ที่เราจะอ่านให้ทุกคนฟังอ่ะมันเป็นต้นฉบับที่ทุกคนควรจะทำตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขอแก้ว่าไอ้ต้นฉบับในที่นี้หมายถึงว่าเรา มันเป็นไอ้ ที่เราจะอ่านให้ฟังเนี่ยเป็นความคิดที่แล่นเข้ามาในหัวเรา ครั้งแรกเลยเวลาเรา เห็นหัวข้อทุกหัวข้อที่เราเขียนในกิจกรรมนี้เนาะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะ แอบเปลี่ยนหัวข้อทีหลังหรือว่าแอบหรือว่ายังไงหรือว่าแอบเขาเรียกว่าอะไรแอบแก้ไข คอนเทนต์ใหม่ทั้งหมดทีหลังอะไรอย่างนี้เนาะก็เป็นสิ่งที่เราได้มาจริงๆจากเรียลไทม์ที่เราได้ทำการอัดคลิปแต่ละคลิปในกิจกรรมนี้เนาะก็อยากจะขอแก้ไขไอ้คำว่าต้นฉบับที่เราพูดเมื่อกี้ไว้ตรงนี้โอเคก็ งั้นไปชมคลิปกันต่อ ก็เราก็ขอจบกิจกรรม Journal Together ที่เราทำขึ้นมาไว้เพียงแค่นี้เนาะก็ถ้าใครที่เข้ามาดูหลังจากนี้ ประมาณกี่ประมาณ1อาทิตย์หลังจากนี้หรือ3เดือนหลังจากนี้6เดือนหลังจากนี้1ปีหลังจากนี้5ปีหลังจากนี้หรือแม้กระทั่ง10ปีหลังจากนี้เนี่ยเราก็ขอให้ ทุกคนนะสนุกไปกับกิจกรรมที่เราได้ ทำขึ้นมาอันนี้เนาะก็สามารถเข้าร่วมได้ตลอดเวลาเลยเนาะไม่จำกัด อยู่แค่ที่ว่า สมมุติเห็นว่าเราเนี่ยอัพคลิปนี้เนี่ยเมื่อปี 2022 ก็กิจกรรมนี้ก็หมดอายุแล้วไม่ใช่เนาะกิจกรรมนี้ไม่มีวันหมดอายุก็สามารถกลับมาเข้าร่วมได้ เสมอเลยเนาะงั้นไว้เจอกันจ้าสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย